ในโลกที่การสื่อสารและการมีส่วนร่วมกับผู้ชมเป็นสิ่งสำคัญ วิดีโอกลายเป็นเครื่องมือหลักที่ไม่อาจมองข้ามได้ การทดลอง A B Testing กับตัวอย่างหนังหรือโฆษณาเพื่อค้นหาสิ่งที่ลูกค้าต้องการอย่างแท้จริง เครื่องมืออย่างเซเปียกำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานซึ่งไม่จำเป็นต้องพึ่งพามนุษย์ในทุกกระบวนการ ธุรกิจขนาดเล็กต่างก็สามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้เพื่อดึงดูดลูกค้าและจัดการกับการจองได้ เอ ไอ เพิ่มความสามารถในการเข้าใจและประมวลผลข้อมูลได้ซับซ้อน ทำให้บริการลูกค้าและการตลาดมีประสิทธิภาพมากขึ้น การใช้ เอ ไอ ช่วยให้ธุรกิจประหยัดเวลาและต้นทุนจากการจ้างงานมนุษย์ พร้อมทั้งสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยีและ เอ ไอ ที่นำมาใช้ในธุรกิจกำลังเปิดประตูสู่การสร้างสรรค์และนวัตกรรมที่ไม่มีขีดจำกัด โลกในอนาคตที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและการต่อยอดความคิดสร้างสรรค์นี้อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ความสะดวกสบายที่เราจะได้รับจากเทคโนโลยีอัตโนมัติทำให้ชีวิตประจำวันของเราง่ายขึ้นมาก การทำงานร่วมกันระหว่างเทคโนโลยี เอ ไอ กับมุมมองความคิดสร้างสรรค์ของเรากำลังจะนำพาไปสู่การออกแบบและสร้างสรรค์งานที่ไม่จำกัดแค่กรอบความคิดเดิมๆ